สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ วันนี้จะมาตัดแต่งกิ่งฝรั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เดิมทีเนี่ยตัดแต่งไปเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับ แต่ว่าตัดแต่งลึกเกินไปครับ การติดผลหรือออกผลดูแล้วไม่ค่อยดกมากเท่าไหร่ แต่ก็พอมีได้ห่อนะครับ แต่ไม่เยอะมาก วันนี้ก็เลยจะมาตัดเพิ่มเติม เพื่อให้เขาแตกกิ่งอีกรุ่นหนึ่ง เหมือนกับการเร่งรอบนะครับ ปกติผมก็จะให้เขาแก่ก่อน แก่แล้วได้เก็บผลผลิตก่อนผมถึงจะมาตัด หลังจากที่เก็บผลผลิตแล้ว สิบ วันนะครับ แต่ว่าเราสามารถเร่งรอบก็ได้ แต่ว่าเวลาบำรุงผลหรือว่าบำรุงต้นมันอาจจะต้องใช้ปุ๋ยที่เป็นสูตรเสมอกลางๆครับ หรือว่าสูตรที่เน้นตัวท้ายไปเลยก็ได้ครับ ทั้งปี ถ้ากิ่งที่มันไม่ออกผลนะครับ ก็ตัดประมาณนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ถึงห้าคู่ใบนะครับ ตัดได้เลย แบบนี้นะครับ แต่ถ้ามีผล มีผลแบบนี้ห่อไปแล้ว ผมก็ประมาณหกคู่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่ใบนะครับ แล้วก็ตัดให้เขาแตกใหม่ ตัดไอ้ตัวนี้ห่างออกมาหน่อยก็ได้ครับ เวลาแตกยอดก็จะได้ถ่าง ถ้าไม่มีผลก็อาจจะตัดสั้นหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีผลก็ตัดยาวหน่อย เพื่อให้มีใบเพียงพอสำหรับการเลี้ยงต้นนะครับ แต่อย่างนี้กิ่งมันไม่ค่อยใหญ่ก็ตัดออกไปเลย ไม่เอานี่ครับ จุดไหนที่ดูซ้อนทับกันมากเกินไปผมก็ตัดออกไปเลยนะครับ ก็เหลือประมาณนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ